โห ลงมาเพียบเลยจะรอดไหมวะเนี่ย ชิบหายแล้วครับพี่น้อง เบนสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับผมนาย BEN EFFECT อีกครั้งนะครับกับเกม Stray นะฮะใน อี พี ที่สองนะครับเอาเจ้าแมวตัวนี้ออกจากโลกแห่ง Dead City นี้นะฮะไปเมืองอื่นๆนะครับเราต้องไปหานายโมโม่ที่ป้ายแห่งนี้นะฮะเขาน่าจะแฝงตัวอยู่ในอาคารแห่งนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะออกจากแห่งนี้ได้ยังไงและวิธีการออกออกไปยังไงจัดการไปลุย bye bye นะ guardian แล้วเราเจอกันเงี้ยว <laughs> เอาไป ตอนนี้เราก็หาทางขึ้นดีกว่าขึ้นอาคารนะเราเป็นแมวเราต้องขึ้นอาคารนะเราจะเดินแบบคนแบบนี้ไม่ได้ขึ้นไปเลยนะฮะ อ่ะท่อแอร์ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าหุ่นยนต์จะเปิดแอร์ทำไมนะ ดูดิมันพัดเลยนะ โอเค ขึ้นไปเรื่อยๆสีเหลืองๆนี่ขึ้นได้แน่นอนขึ้นหลังคาอีกทีหนึ่งนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้นาย BEN EFFECT ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยยอดผู้ชมเนี่ยหนึ่งหมื่น sub แล้วนะฮะขาดอีกแค่เก้าหมื่นนะฮะจะครบแสน sub ทันที <laughs> โอเคใกล้ถึงแล้วเจ้าไฟแห่งนี้ใช่ไหม โอเคมันมันมันภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นภาษาของหุ่นยนต์นะเพราะว่าประชากรจากโลกนี้ได้หายไปนานแล้วไม่มีคนอยู่ในโลกแห่งนี้แล้วนะฮะ ไป ไปหาโมโม่กันดีกว่า อึ๊บอ่า มาชึบ นั่นน่าจะเป็นโมโม่ โมโม่ แกทำอะไรอยู่เนี่ย โมโม่ หงุดหงิดกับทีวีนะฮะหุ่นยนต์ก็ดูทีวีได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ทำไมไม่ดูแบบดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยในหัวอะไรเงี้ยโหลดข้อมูลมาดูเองอะ ตอนนี้เจ้าเหมียวเราก็ส่องส่องโมโม่นะฮะ ไปคุยกับโมโม่ดู ไม่มันไม่มีวันทันสำเร็จอะบ่นอะไรนักหนาในโมโม่ แกต้องการอะไรเนี่ยอ้าวเราส่งโปสการ์ดให้ดูเลยนะฮะ นี่มันรูปพื้นที่ภายนอกเนี่ยแกต้องการไปหรือ ครอบครัวของฉันเนี่ยมันไม่มีแล้วไม่เหลืออะไรแล้วฉันอยู่ตัวคนเดียว เพื่อนๆของฉันเนี่ยก็ฝันเหมือนกันแต่ณตอนนี้ฉันอยู่ตัวคนเดียว อ่ะแล้วบ่นไปเรื่อยนะฮะแต่ตัดความเลยดีกว่า สรุปเลยนะครับว่าเจ้าโมโม่เนี่ยให้เราไปช่วยหาหนังสือสามเล่มนะครับซึ่งหนังสือสามเล่มนี้มันจะมีวิธีการออกจากที่นี่ทำอาวุธหรืออะไรต่างๆนะฮะซึ่งเราก็ไปหาเลยดีกว่าและโมโม่ได้บอกว่าคุณต้องไปตามสัญลักษณ์นะฮะสัญลักษณ์แบบไหนต้องมาดูกันนะฮะเดี๋ยวเราขอสำรวจห้องของเจ้าโมโม่ก่อนแล้วกันนะ อ่าอะไรเนี่ยโอ้ยมีของเล่นแมวด้วย ลองเล่นสิโอ้โหชอบเลยชอบเลยทีนี้เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ลองกดดูสิ อ้าวหัวติดถุงกดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายเอาเดินไม่ถูกเลยทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกยังไงอะเอาออก <laughs> เอาไม่ออกอะเดี๋ยวครับติดครับหัวติด หัวติดแมวแมวติดหัว นี่นะครับเวลาเดินมันจะย้อนศรกันอะมันจะมาเมาเอาออกแล้ว แหมไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของโมโม่นะฮะ ก็อันนี้อะไรอะให้เราลองทำ ขวนเหรอ อ๋อฝนเล็บนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ อันนี้เป็นห้องอีกห้องนึงนะครับไปเราไปทำภารกิจที่โมโม่มอบให้ดีกว่านะฮะหาหนังสือสามเล่มนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง กดดิกดได้ไหม นั่นแน่ฟังเพลงก็ได้ฟังเพลงก็ได้ด้วย อ่ะ ไปเราลองไปหาสิ่งที่โมโม่มอบให้ภารกิจให้เราไปตามหากันดีกว่าก็คือเจ้าสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะนี่ สัญลักษณ์แบบแบบนี้นะฮะอ้าวทำไมมันซูมแล้วมันเบลอล่ะ เดี๋ยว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 นั่นฮะฟ้าฟ้านั่นน่ะนี่ฮะฟ้าฟ้านี่นะครับอ่าซึ่งจะมีหนังสือสามเล่มซึ่งเราก็ต้องไปที่ตัวอักษรเนี้ยอ่าสัญลักษณ์แบบนี้สามอันนะฮะผมส่องก่อนมีอันนี้หนึ่งอันนะฮะอันซ้ายหนึ่งแล้วก็ นั่นครับอีกหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวผมเดินไปดูให้นะครับเผื่อใครที่เล่นอยู่แล้วกำลังงงนะว่าต้องทำอะไรนะครับผมโอเคเราไปลุยภารกิจนี้กันดีกว่า ขึ้นถังนะฮะแมวถังไปแล้วตอนแรกเป็นแมวถ้ำแมวท่อตอนนี้กลายเป็นแมวถังไปซะแล้วไป ไปยังไงอะ ไปตาม ซอกหลืบนะฮะ อ่าขึ้นหลังคาไปเรื่อยๆบรรยากาศนี้เหมือนอารมณ์แบบกรุงเทพบ้านเรานะฮะหรือตามต่างจังหวัดที่มีอาคารแออัดนะฮะมีจานดาวเทียมด้วยดู ไม่ทำอะไรเนี่ย มาดู True Vision เหรอ โอเคไปไปตามท่อ อ่า ตรงนี้ก็จะเข้าไปที่ห้องนะครับผมยังไม่รู้นะว่าหนังสือในห้องนี้มันเป็นหนังสือของใครนะฮะมีสามเล่มนะครับ ซึ่งเล่มนี้จะเป็นเล่มที่เท่าไหร่นะฮะต้องสำรวจห้องนะฮะ อึ๊บอันนี้ไม่มีอะไรบนโต๊ะนี้ไม่มี ไหนมาดูตรงนี้สิมุดเข้าไป อ่านี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็น sheet music นะครับซึ่งเอาไปให้เขาเรียกว่าอะไรนักร้องพเนจรอะร้องเพลงให้เราฟังกล่อมเรานะฮะ เดี๋ยวขึ้นมาสิ ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ตรงไหนเนี่ยหนังสือเล่มนั้น มันต้องมีนะฮะเพราะว่าโมโม่อ่าน่าจะเจอละนี่เป็นของอ่า ซิเรียลเมนไทนะฮะอ่าโอเค ได้มาแล้วหนึ่งเล่มนะครับผม เก็บข้อมูลนะฮะ นี่ได้หนังสือมาแล้วหนึ่งเล่มออกไปหาใหม่เพิ่มเติมนะครับไปลุยกัน ออกไปหาหนังสือเพิ่มเติมนะครับเราได้มาหนึ่งเล่มแล้วไปลุยกัน ไปที่จุดต่อไปนะฮะ ซึ่งถ้าเราผ่านอะไรเจออะไรเนี่ยแล้วก็ควรเก็บไว้อ่าเพราะมันอาจได้ใช้ในอนาคตแน่นอน เกมแนวแก้ไขปัญหาเงี้ยก็ ถ้าเจอแล้วเก็บไว้ก่อนนะฮะ เราไปที่จุดต่อไปนะครับเป็นจุดทางซ้ายมือดีกว่าเพราะมันน่าจะใกล้สุดนั่นเอง ไปเจ้าเหมียวเฮ้ยมีหุ่นยนต์มันนอนอาบแดดแล้วไม่มีแดดดูดิไหนแดดเฮ้ยแต่ดวงดาวเป็นวงกลมเลยนะเห็นไหม เออ ไหน ทำอะไรเนี่ยอันนี้เป็นจุดให้เราทำอะไร นอนครับไม่เอาเราไม่นอน เราต้องไปภารกิจต่อไปสิเออโหสูงอะลงได้ไหม ลงได้ไปทางท่อแอร์ ขึ้นตามท่อแอร์ลงท่อแอร์อยู่นี่แหละไม่ใช่สิมันเป็นอ่าคอมแอร์ อันนี้อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าแมวจะดูทีวี <laughs> ไหนลองดิ เฮ้ยดูได้เว้ย ข่าวอะไรอะ break news ภาษาหุ่นยนต์ฟังไม่รู้เรื่องแต่หุ่นยนต์เนี่ยมันไม่เหมือนหุ่นยนต์ที่ ตามบ้านนะฮะเห็นไหม อ่าหุ่นยนต์มันเป็นหุ่นยนต์แบบไหนก็ไม่รู้ โอเคอย่าไปสนใจมันเป็นกิมมิคเล็กๆในเกมนะฮะแต่ไม่รู้อนาคตจะได้ประโยชน์อะไรจากมันหรือเปล่า อันนี้ก็จะมาที่จุดที่สองนะฮะ หนังสือกระดิกได้ ทำไม ทำไมทำไมมันกระดิกอย่างนั้นน่ะ เออไป หาของหาของ อืม ต้องลองโดดดูฮะเผื่อจะมีอะไรแถวๆนี้ มันล้มลงมา อ้ามีตู้เซฟเว้ย ไหนลองใช้สิ ต้องหาหนังสือนะฮะ มันมีหนังสืออยู่ในนี้เออถ้าเปิดไม่ได้ต้องหากุญแจดิอย่างนั้นอะ ใครมานอนตรงนี้เนี่ย เออ นี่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  มี sheet music เก็บไว้ฮะเก็บไว้ปึ๊บ มาเล่นเปียโนก่อนนะปลุก ไอ้นี่น่าจะตายแล้วฮะอยากย้ายขึ้นขนาดเนี้ยดูดิ <laughs> น่าจะไม่รอดอยากย้ายขนาดนี้ โอเคไปหาของต่อ สำหรับที่เพื่อนๆนะฮะที่ชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนาย BEN EFFECT ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูเพราะว่าเล่นเกมนี้ก็ให้เขาเรียกว่าอะไรต้องการนะฮะ ขอคำชี้แนะอะไรก็บอกกันได้นะครับหรือมีคำชี้แนะอะไรก็บอกกันได้อันนี้เป็น แหมหนอนหนังสือจริงๆไอ้ตัวนี้ ไป เป็นหนังสือนะครับน่าจะลองชนมันสิเผื่อมีของซ่อนอยู่ ฟึบฟึบไม่มีนะฮะ อันนี้ เก็บอะไรเนี่ย เป็นของเจ้าดอสนะฮะอ๋อใช่ นี่กุญแจมันไปเปิดเซฟเมื่อกี้ ไปเปิดเซฟกัน ชึบแล้วเซฟอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดินเดินมากก็งงอ่ะเจอละ น่าจะเป็นหนังสือเล่มที่สองนะครับผม เปิดใช้เลยกุญแจ อ่าคุณใช้กุญแจนะฮะนี่ เปิดแล้ว ได้อะไรใช่ไหมใช้หนังสือไหม เป็นของใคร Nice Another Book นะฮะเป็นของเจ้า ดี โอ ซี ครับเจ้า Dot นั่นเองนะฮะไปเราไปหาอีกเล่มหนึ่งกันดีกว่าครับ จะไม่ค่อยแปลนะฮะก็มันจะเสียเวลา นะฮะก็ดูกันแล้วว่าวิธีการเล่นยังไงแล้วก็ มันสนุกแบบไหนเออเกมนี้มันก็สนุกอยู่นะบอกให้เลยว่า ชาวคอมกับชาว พี เอส เนี่ยรอเล่นเกมนี้กันเยอะเลยนะฮะ ซึ่งผมนี่ก็ตามเหมือนกันโอเคไปที่จุดต่อไป ตรงนี้มีเจ้าหุ่นยนต์สองตัวทำอะไรกันเนี่ยเออ ไปฝั่งนู้นครับ ขอไปทางหน่อยขอทางหน่อยอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยน ตรงนี้ก็ ต้องโดดไปเหรอนี่ไงเจอทางโดดละ ขึ้นอ๋อขึ้นได้เลย เรายังไม่ลงกระเช้านะฮะเราจะขึ้นไปบนป้ายแห่งนั้น โอเค ไป ลุยเจ้าเหมียวน้อย ลงยังไงเข้าไปตรงไหน ตรงนี้มี น่าจะลงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวหาวิธีลงก่อนมีกระแป่งไหม หึตรงนี้อะไรอะ่ะ เป็นแผงวงจรเหรอ อ๋อเป็น power supply อ่าเราดึงออกสิฟ้าบดูสิว่าพัดลมมันดับไหม อ้าวดับครับไปลุย มาตามหาหนังสือเล่มที่สามนะฮะเพื่อให้โมโม่เนี่ยนำพาเราออกไปจาก Dead City แห่งนี้ ไม่ใช่สิมันคือสลัมใช่ผมก็เรียกผิดนะมันคือสลัมครับตรงนี้ มันชอบมีปริศนานะเราต้องทำลายให้หมด ไหนดูดิมีอะไรตรงนี้บ้างเนี่ย อ่าบนที่นอน นะครับแป่งไม่มีอะไร ชั้นสองขึ้นได้ไหม เราลงไปชั้นสองแล้วเราไม่ขึ้น สำรวจนะฮะเฮ้ยกินน้ำ ลองกินดิ เนี่ยกินน้ำด้วยกินไปกินอิ่มแล้วพอนะฮะส่งเสียงนี้ส่งเสียงเรียก เงี้ยว <laughs> โอเค ไหนดูซิมีอะไรอยู่แถวนี้ดูรูป น่าจะเป็นรูปภาพนะฮะของ อ่าซิโบทาซ่า ใช่ปะมันเป็นเล่มสุดท้ายอะ ซิโบทาซ่า ต้องลองขึ้นนะฮะ มีอะไรอยู่ในนี้ไหม ไม่มีนะ เออ ต้องทำลายให้หมดนะฮะ เพราะว่าบางทีของมันจะซ่อนอยู่ตามนี้แหละ นี่ไงนี่ไงว่าระเชียว เฮ้ยมันเก็บไม่ได้อะมันติดที่กล่อง อ่ะเก็บปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราได้หนังสือของครอบครัว อ่าตอนนี้เราได้หนังสือมาครบสามเล่มเรียบร้อยแล้วนะเราจะไปหาโมโม่อีกเช่นเคยไป อ่าละครับตอนนี้เราได้หนังสือครบมาสามเล่มแล้วนะฮะเราจะกลับไปหาโมโม่นะฮะเพื่อให้โมโม่เนี่ยนำพาเราออกไปจากสลัมแห่งนี้นั่นเองแล้วออกยังไงอ่ะ มันขึ้นทางนู้น ไม่ได้เพราะมันสูงเกินไป ไหนสำรวจครับหาทางออกมีคอมด้วย คอมตรงนั้นได้ไหมไม่ได้ อืม อันนี้มีจุดๆสามเหลี่ยม เขมียวอ๋อเขมียวออกมาไป ออกได้แล้วนะฮะตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางไปหา โมโม ไป กลับไปที่เดิมนะฮะ โดดไปเลยข้ามไปไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันเนี่ย ส่งกระป๋องสีกันเหรอพวกนายทาสีกันเหรอ มันใช่เวลาไหมเนี่ยนี่เวลากับกู้โลกเนี่ย <laughs> ไปครับขึ้นไปหาโมโม่ ปึ๊บ โดดไป ปั๊บอีกทีนึงถึงแล้วโมโม่เพื่อนเราได้ของมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราได้ส่งมอบหนังสือทั้งสามเล่มให้โมโม่แล้วนะฮะตอนนี้โมโม่เนี่ยประดิษฐ์อุปกรณ์บางอย่างให้เราอยู่นะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะมันคืออุปกรณ์อะไรนะฮะ ก็โมโม่เดี๋ยวไปด้วยกันเลยไปพร้อมกัน อ่ะไปดูครับโมโม่ จะเอาทำอะไรให้เราเนี่ยเห็นประดิษฐ์เมื่อกี้นะฮะ มาทางนี้ไปก็ไป นี่นะครับเราได้อุปกรณ์สื่อสารอย่างหนึ่งมานะฮะแต่เรายังไม่รู้ว่าเอาไปใช้เพื่ออะไรนะฮะเราต้องดูต่อไปว่าไอ้อุปกรณ์นี้เอาไปทำอะไรนะฮะ ออกเดินทางครับเจ้าเหมียวน้อยนะครับคอรัก นี่ออกจากสลัมได้แล้วนะแต่ก็ยังเป็นสลัมนะก็เหมือนออกมาจากที่ที่ที่เดิมเฉยๆนะไปอีกที่หนึ่ง โอเคลุย โหบรรยากาศนี้แบบ แม่ สดชื่นจริงนะฮะ <laughs> น่าเล่นน่าเล่นไม่ใช่สดชื่นมันก็เป็นแบบว่า สมจริงกันนะ อ่า นี่นะครับมาที่ rooftop นะฮะโหบอกเลยว่ามีเห็บหมาเพียบเลย อันนี้อะไรอะ่ะ มีแขนกลด้วยนะฮะ เฮ้ย เราจะรอดไหมเนี่ยเต็มเลย เห็บหมาไม่ใช่เห็บหมาดิเห็บแมว อ่าไปลองดูซิว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมกดร้อง เพื่อเรียกออกมันออกมาล่อมันครับล่อมัน เฮ้ยมันไม่ลงมาว่ะเฮ้ยมันลงมา อ๋อนี่ให้มันตาย กดโอสะบัดนะฮะ ถ้ามันลงถ้ามันตกหมดแล้วเนี่ยเราก็จะหาทางรอดได้ เรียกมันมามานี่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  ไปแล้วเขาหนีครับ ฟืบอย่างไวนะฮะ <laughs> แหมเล่ห์กลเยอะเหลือเกินเจ้าแมวตัวนี้ เราต้องใช้เหลี่ยมนะฮะไปไหนต่อ มันตามมันไหมเนี่ย มันตกหมดเลยเหรอ เฮ้ย อ่ะมันตกมันก็ไปต่อฮะ ไปทางนี้อ่า อุ้ยมันมาอีกแล้วพวกนี้ไม่เป็นไรเราใช้ความไวนะฮะขึ้นที่สูง ฟืด เร็ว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  อุ้ยเกือบเกือบ เฮ้ย เกมนี้ไม่มีการปรับ easy นะฮะไม่มี normal นะมีแต่แบบเดียว standard ไปต่อครับ ขึ้นอึ๊บอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย สำรวจสำรวจความทรงจำนะฮะบันทึกความทรงจำไว้ ใน memory เมืองแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยไฟนีออนแต่ไม่ใช่ว่าทุกที่เนี่ยจะสว่างเสมอไป เออหมายความว่าไงวะ บางที่อาจจะมืดได้นะฮะ อ่า ได้อะไรมา New Memory นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าเหมียวอ๋อนี่ บึฟอ๋อใช้แรงโน้มถ่วงนะแรงเหวี่ยง เพื่อให้มัน ไปข้างหน้าอีกทีนึงเนอ นี่ นี่น่าจะเป็นการหมุนท่อแบบเดิมนะฮะ ไป กลิ้งไป ต้องใช้แรงเหวี่ยงนะ เพื่อเหวี่ยงเจ้าเสานั้นให้มันหมุนไป ไปด้านหน้า อ่ะ ฟึบ มา อีกทีนึง ไป โดดอีกทีนึง ใช้ความไว นี่ โดดอีกทีนึง น่าต้อง ไปไหนต่อเนี่ย ข่วนไม้เหรอ ให้ล้มลงมา ใช่ปะ ไหนลองสิ ไม่ได้นะ โดดขึ้นถังแอร์ แล้วยังไงต่อ อ๋อ มาฝั่งนี้เลยนะ <laughs> มาฝั่งนี้เลย หุย มันเหมือนเป็นรังนะ เป็นรังของเจ้าพวกเห็บแมว เอ่อ อ่ะ ลงมา หุยล้ม อันนี้อะไรอะ แฮกเปิดประตู อ๋อ เอามาขังไว้เหรอ ขังให้หมดเหรอ แล้วก็ปิด ปึ๊บ เอ้า เราก็หนีครับ อืม เออ แล้วก็มาฝั่งนี้ เรียบร้อยเสร็จเรา หมุนไปไหนต่อ ข้างบน จัดไปฮะ ขังไอ้พวกนั้นไว้ตรงนู้นนะ <laughs> เห็บแมว เรียบร้อยนั่นเอง มา ดูสิ ยังไง ยังไง เนี่ย เนี่ย ดู ดู น่าเกลียดนะเนี่ย สภาพนี่แบบ เห็บแมวชัดๆ ไปต่อ อึบ อ่ะ ขยันโดดเหลือเกิน ทางนี้ ไป ขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนจะเป็นตึกเนี้ย ดูดิ ดูภาพตึกอะมันเหมือนเป็นรังของเจ้าพวกนี้หมดเลยอะ มันเกิดจากอะไร ไป พาไปดูกัน สำรวจต่อ เกิดเป็นแมวนี่มันช่างยากเย็นเหลือเกินชีวิต อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม กับผมนะ BEN EFFECT นะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างเพจขึ้นมานะครับบน Facebook แล้วก็มาคุยกันในเฟซได้นะครับผม ไปไหนต่อ มีไม้ที่สูงอยู่ตรงนี้น่าจะต้องเขม่ามันลงมา จากการคาดเดา เอ้า แต่เราไม่สามารถโดดลงตึกได้นะ เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วย ดูดิ รังนะฮะ รังของเจ้าเห็บแมว ไปเขม่าลงมา ฟึบ อ๋อ มีทางเข้าดิ ไป เข้าต่อ เฮ้ย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ดูดิ มันเป็นแบบ เหมือนแบบไข่ที่กำลังจะออกมา เออ เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจ้าแมวสู้เขา อ่ะ ทางไหนอะ ขึ้นเก้าอี้เหรอ <laughs> เอ่อ ตรงนี้จะมี โอ้ย นี่ไง เจอฝูงมาแล้ว ไหนลองสิ เราต้องหลอกล่อมันยังไงเนี่ยวางแผนก่อนนะแมวเป็นนักวางแผนที่ดีนะครับแมวต้องครองโลก อ่ะ ไป นักวางแผนอย่างเรา ทำอะไรได้ไหม มาแล้วมานี่ มานี่ มานี่เออหลอกมัน ฟึบฟึบโดดหนีโดดลงไปสิหนีครับตีนแมวนักวางแผนที่ดีต้องหนีให้ไว <laughs> เอาละครับตอนนี้มาแล้วอยู่เต็มเลยเราต้องหลอกมาทางนี้มานี่มานี่เพื่อน แล้วเราก็โดดหลบเอออ้อมโอ้โหมันโดดมันโดดใส่เหมือนกันว่ะ นี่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 มันเตะตามไหมตามไหม ลองเรียกดิ นี่นี่นั่งดูด้วย มาสิ มาสิพวกเอง เอาละตอนนี้ ไปต่อเราต้องไปต่อกรุงเทพต้องไปต่อนะ <laughs> ตามนโยบาย โอเค มาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้มีพวกเห็บแมวไหมเนี่ย มีนะอยู่ใน อยู่ในกรงนี่นะเหมือนมันติดอยู่อะ ตรงนี้นะเหมือนเราเนี่ย ต้องไปเปิดประตูเฮ้ยมันเหยียบกันเองตายด้วยอะ เราต้องเปิดประตูตรงนู้นนะฮะแล้ววิ่งอ้อมขึ้นมาตรงนี้อ่ะ ไปไหนลองสิ ไปได้ไหมอ่ะ ชึบ แล้วก็รีบวิ่งขึ้นมานะฮะ ไปตีนแมววิ่งสับจะรออะไรแล้วไป ไป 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 พอมันออกมาแล้วเราปิดประตู ปิด ปิดมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆโอเค ไป ครับต้องเปิดประตูครับ ต้องเปิดต้องเปิดประตูก็กิ้งขังออกไปนะนี่ ไปขึ้นเหล็กคันนี้นั่นเองเหล็กคันนี้ อ่ะไอตัวเห็บตายหมดแล้วนะ โดดขึ้นไปอีกทีนึง แม่ซับซ้อนซ่อนเงินเหลือเกินอันนี้มันเกมแมวโคนันหรือเปล่าเนี่ยโคนันแมวเฮ้ยโอ้โห เต็มเลย ชิบหายแล้วไป <laughs> วิ่งสิตีนแมวมาสับตีนแตกอย่าไปสนใจโดดขึ้นไปอีกทีนึงอื้อหือมันเยอะเหลือเกินมันตามมาไม่ได้เว้ยมันจะโดดขึ้นมาได้แค่ชั้นเดียวอะ อยากกินข้าละสิพวกนี้มาเราไม่สนใจฮะเราไปต่อนะฮะ ไปโดด ฟืด โอ้โห นี่ นี่มัน ตึกของมันนี่วะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเพียบ เอาละไม่เป็นไรลองดู มีสวิตช์นะฮะเพื่อจะเหมือนต้องเอาลิฟต์ตัวนี้ลงมานะลิฟต์ตัวนี้ลงมานี่ โอเค ลองดู ลิฟต์มาแล้ว แล้วมันเปิด ไฟทำไมโอ้โหลงมาเพียบเลยจะรอดไหมวะเนี่ยชิบหายแล้วครับพี่น้องไปโอ้โหเพียบเต็มเลยว่ะเออลิฟต์ยังไม่ลงนะต้องรอลิฟต์ลงมาในระหว่างนี้เราต้องหนีอย่างเดียว โอ้โหพาวนสับขาหลอกพาดิฟนะฮะ เวลามันดิฟอุ๊ย เวลาดิฟมันจะล่วงมาด้วยนะล่วงขอบตึกอ่ะ อือ ตามมาดิ โอ๊ย เกือบตาย โอ้ มา มาสิ มา มา ตามมาสิ อืม ลิฟต์มายังวะ ลิฟต์นานยังวะ เออ โอ้โหมันโอ้มันตามเอาจริงว่ะ โอ้ยเพียบเลย อือหือ ลิฟต์มายังวะ มาแล้ว ไป หนี หนี หนีที่ชะ เรียบร้อย โอ้โห ขึ้น กดขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้ยมันจะโดดขึ้นมาว่ะ โอ้โห รอดจนได้ แม่เอ้ย อย่างเยอะ เพียบเลยนะฮะตอนนี้ อ่ะ รอดตายแล้ว โอ้ โอ้ ไม่น่าเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านเนี่ย มาสู่ เอ่อ ตึก <laughs> ของเห็บแมว จะมาทำไมเนี่ย จะรอดไหมวะเนี่ย แต่ตอนนี้เราก็รอดมาแล้วนะฮะ ข้างล่างเนี่ยเพียบเลยนะ โอเค ไปต่อ ไม่รอแล้ว ไปไหนต่อ อืม สำรวจครับ สำรวจก่อน ต้องเสียบตัว transceiver นะฮะ ที่ โมโม่ให้มาตรงไหน นี่เหรอ ใช้ item โอเค ลองเสียบดู ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ประกอบ อ่า เสาอากาศนะฮะ ส่งสัญญาณนะฮะ เออ ส่งไปให้ใครนะฮะ ยังไม่รู้ ต้องรอดูต่อไปนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เมืองแบบ ใหญ่อะ มันให้เห็นภาพรวมนะฮะ ว่าเมืองมันใหญ่ขนาดไหนนะฮะ สวยงามนะฮะ เอาละครับ คลิปนี้เนี่ย ทางผมเนี่ยก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วมาเจอในคลิปต่อไปนะ ว่าเราอ่ะจะไปถึงไหนนะ ไปไหนต่อ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ BEN EFFECT เท่านั้นนะฮะ ช่องนี้ช่องเดียว สวัสดีครับ